สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ รายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะ ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเมย์นะคะ แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบไทยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครกำลังดีอยู่กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สามารถรับชมในฐานะของชาวสองได้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มคำทำนายโดยการเปิดไพ่ Moonology ก่อนนะคะ เป็นพลังงานทั่วไปนะคะ guideline ให้สำหรับ คุณลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายนนะ วันนี้จะเปิดไพ่ทั้งหมดสี่สำรับเลยนะคะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ไพ่ที่ได้มี reflect on your priorities นะคะ step into your power take inspire action นะคะ เอ่อเราต้องมาดูแล้วนะคะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการประเมินผลแล้วนะคะ ก็ผ่านครึ่งปีมาแล้วเนาะ มองว่าจักรวาลอยากจะเตือนคุณนะคะว่าให้หยิบจับทำอะไรนะคะ ทีละอย่างนะคะ อย่าไปทำอะไรพร้อมๆกัน แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญนะคะของสิ่งนั้นๆดีกว่า รวมถึงอย่าลืมให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของ self love อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ใครที่แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ มีภรรยามีสามีแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้เท่าๆกันนะคะ priority นะคะ นอกจากเรื่องของงานแล้วก็ต้องให้ครอบครัวเท่าๆกันด้วยนะคะ uh, step into your power นะคะ ก็หมายถึงอยากให้คุณเนี่ยลุกขึ้นมานะคะ มีความเป็นผู้นำเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่ก็จะหมายถึงความมั่นใจนะคะ ถ้าไม่ใช่ความเป็นผู้นำในตัวของเราก็หมายถึงความมั่นใจนะคะ คุณอาจจะสูญเสียความมั่นใจไปจากสถานการณ์อะไรต่างๆนะคะ แบบปัญหามันเยอะในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ สองสาม ปีที่ผ่านมาโควิด ก็ทำให้เราต้องประสบปัญหาหลายๆด้านนะคะ มันอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจหรือว่าความมั่นคงอะไรอย่างนี้ไปนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกอบกู้ เอาพลังงานของคุณทั้งหมดนะคะ ที่คุณเคยมีความมั่นใจต่างๆเนี่ยนะคะ กลับคืนมาแล้วนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจว่าเราจะสามารถทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นนะคะ ดีเหมือนเดิมได้นะ เอ่อ take inspire action นะคะ ต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ มี power แล้วก็ต้องแบบทำตามในแรงบันดาลใจของเราด้วย ถ้าเราคิดอะไรได้นะคะ ก็ทำตามไอเดียตรงนั้นได้เลยนะคะ ให้มีความมั่นใจแหละว่าเราสามารถที่จะทำตามความฝันนะคะ หรือว่าแผนการที่เราคิดตรงนั้นได้ inspiration อะไรต่างๆนะคะ ไม่ต้องไปกลัวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเคยผ่านอุปสรรคอะไรมามากมาย แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย ถ้าคุณมีสตินะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเรียงลำดับความสำคัญนะคะ อะไรก่อนหลังในชีวิตได้ดีแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะใช้ power ที่ตัวเองมีพรสวรรค์ที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็จัดการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะทำประโยชน์อะไรต่างๆ ที่คุณต้องการจะทำเนี่ยนะคะ ไปตามที่คุณคิดได้เลยนะคะ ด้วยความมั่นใจนะ ก็เป็นสารจากจักรวาลนะคะ ช่วงต่อมานะคะจะเป็นการเปิดไพ่ tarot ซึ่งจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวเนื่องกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ เมย์จะเปิดทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในแต่ละตำแหน่งโดยละเอียดเลยนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ตำแหน่งที่สอง คนที่คุณรักนะคะ ตำแหน่งที่สาม สิ่งที่ต้องระวังในความสัมพันธ์ ตำแหน่งที่สี่ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกัน สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หก มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ด อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับมีไฮโลฟอนที่ขึ้นมากับหัวนะคะ จะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ จะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีวุฒิภาวะที่น้อยนะคะ ในเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งกันนะคะ ค่ะ เรามาดูทีละใบนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นสองดาบนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องตัดสินใจนะคะ อะไรที่มันสำคัญกับชีวิตนะคะ อย่างที่บอก priority นั้นสำคัญนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ ที่มันอาจจะเมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ย กระทบได้ต่อความรักความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการตัดสินใจที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงเลยก็ได้ บางคนอาจจะตัดสินใจจะมีสถานะที่มี commitment มากขึ้นนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเคยมีปัญหากัน จะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าจะ move on อะไรยังไงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่คุณมีความจำเป็นจะต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ในช่วงของกันยายนนะเป็นการตัดสินใจที่ยากนะคะ ไพ่สองดาบเนี่ย ตัวตนของเขานะคะ เอ่อ เป็นราชินีถือเหรียญขึ้นมากับหัว ในช่วงของกันยายนแฟนคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่นะคะ อาจจะมีอะไรที่เขาจะต้องแก้ไข แล้วก็ทำให้เขาเกิดความกุ้มอกกุ้มใจเป็นไปได้นะคะ ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ เป็นครอบเป็นครัวกันแล้วแฟนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจนะคะ หรือเรื่องการงาน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะ จะได้ ทำให้เข้าใจกันนะคะ ไม่เกิดปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มองว่าอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกัน ทำให้แฟนรู้สึกน้อยใจนะคะ หรือไม่แฟนก็อาจจะถอนตัวไป อาจจะออกห่างคุณไปอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีคอมมิชเมนต์เป็นไปได้ว่าเมื่อมีผิดใจกันทะเลาะกันนะคะ ก็อาจจะถอนตัวออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดความห่างเหิน เกิดช่องว่างได้นะคะ ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระวังนะคะ หรือว่าปัญหาอุปสรรคในเดือนนี้นะคะ มีสิบคทาที่กลับหัว ระวังเรื่องของการท้อใจแล้วก็เหมือนกับเลิกลากันกลางคันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะเจอปัญหาเผชิญปัญหาอื่นๆรอบๆตัวมากมายทำให้เกิดความกดดัน แล้วก็มาผ่านกับความรักความสัมพันธ์ด้วยนี่ต้องระวังมันเปราะบางนะคะ ระวังจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเกิดอาการน้อยอกน้อยใจนะคะ หรือว่าทนกับปัญหาไม่ได้ ทนสภาวะกดดันไม่ได้ แล้วก็อยากจะบอกเลิกบอกลาอะไรแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะไพ่ขึ้นมาเตือนนะ อ่าแล้วก็พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะห้าเหรียญขึ้นมากับหัวระมัดระวังเลยนะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่คุณห่างเหินกันจริงๆแหละ เวลาที่คุณมีปัญหาต่างคนต่างอยู่แยกกันนะคะ ไม่ได้ปรึกษาหารือกัน ตรงนี้มันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า alone โดดเดี่ยวนะคะ ต้องแก้ไขนะคะ ไม่ควรให้มันเป็นพลังงานที่มีร่วมกันอย่างนี้นะคะ รู้ล่วงหน้าดูดวงมาอย่างเงี้ยนะคะ ควรที่จะแก้ไขนะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมากับหัว เขารู้สึกแล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันไม่มั่นคงนะคะ ตรงนี้ชัดเจนนะคะ เอ่อเมื่อรู้สึกว่าไม่มั่นคงแล้วเขาก็เหมือนกับเหมือนกับเอาใจออกห่างแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราไม่ระมัดระวังไม่เคลียร์กันให้เร็วที่สุดเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาในระยะยาวได้เลย บางคู่อาจจะเลิกกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็ซีเรียสพอสมควร มุมมองที่เขามองคุณเขาก็มองว่าคุณค่อนข้างจะดื้อนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ในช่วงนี้คุณก็ไม่ค่อยฟังเขานะคะ แล้วเขาเองก็ท้อใจแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมีปัญหานะคะ อย่างน้อยก็ปัญหาจุกจุกจิกจิกอะนะคะ ถ้าใครแต่งงานแล้วอาจจะห่างเหินกัน แต่ถ้าใครที่แบบยังหัวเลี้ยวหัวต่อยังไม่มี commitment เนี่ยอันตรายนะคะ ว่าจะมีการแบบบอกเลิกกันได้เลยนะคะสำหรับหน้าไพ่แบบนี้ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่สามดาบขึ้นมากับหัวระวังเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆจะวนกลับเข้ามาทำให้เราปวดหัวได้อีกนะคะบางคนอาจจะเคยมีปัญหารักสามเศร้าคนเก่าๆระวังจะ return กลับมาทำให้ปวดหัวนะคะสำหรับคู่ไหนที่มีปัญหาตรงนั้น แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่เคยเป็นปัญหาเก่าๆไม่ว่าจะเป็นความรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะคะ มันจะย้อนกลับมาทำให้เราอ่ะมีความไม่สบายใจได้อีกนะคะ ซ้ำเติมปัญหาใหม่ๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังนะ บทสรุปนะคะ มีไพ่ Justice นะคะ ขึ้นมากับหัวก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ ในปัญหาหรือว่าสิ่งที่เคยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าใหม่ ไม่มองว่ายังตกลงกันไม่ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่แฮงแมนด้วยยังคงต้องอยู่ในสภาวะอึดอัดกันต่อไปนะคะ สิ่งที่ทำได้คือประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ Ace of Wands ยังขึ้นมากับหัว ยังไม่มีการได้โอกาสใหม่ๆนะคะ ก็คือว่าไม่มองว่ายังตกลงกันไม่ได้แหละ ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องห่างเหินกันอยู่นะคะยังไม่มีการตกลงปรงใจหรือว่าให้โอกาสกันในช่วงนี้นะคะ ดีที่สุดคือประคับประคองไปนะคะ บางคนอาจจะมีการ separate นะคะ แยกกันอยู่ก็ไม่เสียหายดีกว่าทะเลาะกันแล้วต้องเลิกกันถาวรนะ มีไพ่สองเหรียญที่ขึ้นมากับหัวด้วยนะคะ มันจะต้องมีการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ต้องชั่งใจอะค่ะ ว่าอะไรมันสำคัญไม่สำคัญในชีวิตอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าความรักครั้งนี้อะยังสำคัญสำหรับกับคุณอยู่อะนะคะ ก็ควรที่จะตัดสินใจอะประนีประนอมกันให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยค่อนข้างตึงเครียดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ หน้าไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ว่าจักรวาลจะสื่อสารอะไรนะคะ กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เนี่ยค่ะ พลังงาน separation ก็ขึ้นมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องอยู่ห่างกันนะคะ หรือว่ามีการ separate นะคะ แยกกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์นะคะเอ่อรอบๆตัวมันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ยังไม่สามารถแก้ไขนะคะ ปัญหาความรักได้ด้วยนะคะ มันมีทั้งปัญหาภายนอกแล้วปัญหาภายในครอบครัวหรือว่าภายในคู่รักอะนะ แต่ในอนาคตนะคะ ยังมีโอกาสที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ พลังงาน healing family issue เนี่ยหมายถึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ยังสามารถที่จะเยียวยาได้นะคะ แล้วก็ playfulness ก็หมายถึงว่าพลังงานความสัมพันธ์ที่มันดีนะคะ ที่มันเอ่อสบายๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องทำใจนะคะ อยู่ห่างๆกันไว้ก่อนนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อน อยู่ใครอยู่มันนะคะ ดีที่สุดนะคะทำได้แค่นั้นแหละนะ จักรวาลขึ้นมาตอกย้ำนะคะ อย่างที่เมย์บอกเลยว่าอาจจะต้องมีการ separate อะนะคะ แยกๆกันก่อน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ จริงๆการแยกกันอยู่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ ไม่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขาทะเลาะกันหนักๆ บางคู่อยู่กันมา ยี่สิบสามสิบ ปีอะถ้ามีโอกาสได้ลอง separate กันนะบางทีจะกลับมารักกันดีกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าไม่มีกันและกันแล้วมันเป็นยังไงนะคะ บางทีความเคยชินจะทำให้คนเราเนี่ยมองข้ามสิ่งที่มีค่านะคะ ต้องลองไม่มีก่อนถึงจะรู้นะคะว่าอะไรสำคัญนะคะ ก็ลองดูนะ จักรวาลให้พลังงาน you are ready นะคะ look for a sign แล้วก็ don't stop จักรวาลยังบอกว่าอย่าพึ่งท้อถอยนะคะ อย่าพึ่งไปทิ้งนะคะ ความฝันกลางคัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ ถ้าตอนนี้มันมีปัญหามันไปไม่ไหวก็ห่างๆกันไปก่อนนะคะ ประคับประคองไปก่อน you are ready นะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะดีลกับทุกปัญหานะคะ อย่าปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานนะคะ Look for a sign นะคะ จงจูนตัวเองนะคะ เข้ากับพลังจักรวาลนะคะ จักรวาลจะพยายามส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์นะคะ ถ้าคุณได้รับรู้ลางสังหรณ์อะไรก็สามารถตัดสินใจไปตามนั้นได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการรับสารจากจักรวาลนะคะ จักรวาลช่วยคุณอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเมย์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ รวมถึงชาวสองด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ